เดี๋ยวมีหนุ่มๆสาวๆมาจีบกันที่สะพานต้องแอบดูสักหน่อยหันมา หันมาหนุ่มหนุ่มหนุ่มนะ ฮัลโหล อ้าวมาแอบทำอะไรกันแถวนี้ Hello there. ฮัลโหล มาแอบทำอะไรกันแถวนี
ที่จุดชมวิว้เสม็ดนางชีรีสอร์ทนะครับ
อ้าวนี่ผู้เฒ่า เสื้อเหลืองนี่คือผู้เฒ่าล้วน
เสม็ดนางชีรีสอร์ทนะครับ
ๆนั่นผู้เฒ่าล้วนๆ
ดูวิวที่นี่สวยงามมากนะครับ
ต้องถ่ายภาพพ่อต้องถ่ายป้ายก่อน
สวยงามมาก นะครับสวยงามมาก
สวยงามมาก มีเป็นบันได
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่า
ชมวิวนะคะ
สวยงาม นะครับ โอ้เมืองไทยนี่มีที่เที่ยว
โอ้ทางนี้ทะเลกว้างนะคะทางนี้ทะเลกว้างไปนู่น
เยอะ นะครับมีที่เที่ยวเยอะ
เจอผู้บ่าว
อยากจะพา
ฝรั่งพอดีเจอผู้บ่าวฝรั่งพอดี
พี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศ นะครับเที่ยวชมบรรยากาศ แต่ว่าอันนี้ก็พามาทาง
บรรยากาศเย็นสบายบรรยากาศร้อน
ถ่ายคลิปก็แล้วกันนะครับถ่ายคลิป เขาถามว่า เอาชื่อ เนี่ยมาจากไหนคำว่าเสม็ดนางชีรีสอร์ทเนี่ย ความจริงแล้ว ความจริงแล้ว ชื่อเนี่ยเป็นชื่อของหมู่บ้านนะครับชื่อของหมู่บ้าน ของคนที่นี่แหละแต่พอ เขา เลิกอยู่เขาก็ เอามาเป็นสถานที่ ขึ้นมาเนี่ย อาการขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาที่จุดชมวิว
มีเสียงเพลงด้วยนะคะ
นี่ไง
หนุ่มมาร้องเพลงแถวนี้
เขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเป็นชื่อของหมู่บ้านพอเขาเลิกอยู่ปุ๊บก็ทำเป็นจุดชมวิว นะครับทำเป็นจุดชมวิว นะครับทำเป็นจุดชมวิวขึ้นมาเนี่ย ค่าขึ้นมาเนี่ย เจ้าของที่เขาเนี่ย เขาก็จะจัดเก็บ เงินนะครับเก็บเงิน ค่าขึ้นมาเนี่ย90 บาท มีรถบริการขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่เอาไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เราจะ เดินมาก็ได้ นะครับเราจะเดินมาก็ได้เดินขึ้นมาเนี่ย แต่คิด30 บาท แล้วเราก็ขึ้นรถดีกว่า พอขึ้นเนี่ยโอ้ขึ้นลำบาก นะขึ้นลำบาก เสียงเพลงแว่วๆมาเนี่ย เป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับแต่ว่า ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะครับคงไม่เป็นไร นะครับ ข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็น หมู่บ้านนะครับข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้าน นะครับเป็นหมู่บ้าน เราอาจจะลงไปเพราะว่ามันน่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วเขาก็จัดเป็นอะไรคล้ายๆ ทำโป๊ะนะครับทำโป๊ะป่านะครับ ไม่ทราบว่าจะใช่ไหม นะครับไม่ทราบว่าจะใช่ไหม แต่คนเนี่ยเขาก็อยู่กันข้างล่าง นะครับ
เดี๋ยวเดินทางนี้โต๊ะเดี๋ยวถ่ายป้าตรงนั้นด้วย ถ่ายป้าตรงนั้นแหละ
ลุงจะเพิ่งเดินไปไหนให้มานี่ก่อน
ลุงมา อย่าให้หลานเสียเวลา มาอย่าให้หลานเสียเวลาฮัลโหล
นี่ไปถามน้องอ่ะ ไปคุณลุงครับเชิญฮะ
มา
อ้าว
โต๊ะถ่ายป้าเลย
ครับเดี๋ยวรอคุณลุงแป๊บนึง
ป้าอยากถ่ายเดี่ยว
ให้
ไม่ได้ถ่ายเดียวไม่ได้
ป้าชอบอยากถ่ายเดี่ยวพ่อวางหูวางไอ้ที่มือลงไปเลย
อ้าววางได้ยังไงมันเป็นคลิปอยู่
วุ่นวายนะน่ะ
อ้าว
เอามือลงก่อนบังหน้าแม่เอาลงล่างเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยสวย
น่า
โอ้
โอ้ได้แล้ว
ป้าต้อยคนเดียวก็ได้อ่ะ
มา อย่าเพิ่งปีนลงนะโต้ห้ามป้าด้วยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ้าวขอลงคลิปแค่นี้นะครับไม่รู้เท่าไหร่แล้ว